อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์ของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครสนใจเพิ่มไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลย อย่างแรกเลยนะให้ทุกคนมาที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส ตัวนี้นะครับอ่าเว็บไซต์ก็อยู่อันแรกนั่นเองนะครับ ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีทำการลงชื่อก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ อ่าชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้นะอ่าอีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเราเนาะอ่าแล้วก็ขอเป็นสองนามสกุลนะครับ Hotmail กับ Gmail เนาะก็ทำการมั่วได้เลยนะครับอ่าแล้วทำการติ๊กสองช่องนี้นะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกนะอ่าแล้วก็ลงชื่อก็ใช้งานกันเลยนะครับ อ่าแล้วผมก็ได้ล็อกอินเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูตรงหมวดหมู่กันอ่าหมวดหมู่นะครับ มีตัวทดลองใช้งานฟรีนะครับ ถ้าใครอยากใช้ฟรีนะครับ หรือว่าทดลองใช้นะ ก็ลองมาใช้งานกันได้นะครับ จะมี TikTok กับ Instagram เท่านั้นนะครับ จะเป็นปั๊มถูกใจของ Instagram นะครับ แล้วก็ปั๊มยอดวิวของ TikTok นั่นเองนะครับ ก็ลองมาเลือกดูกันได้สำหรับตัวทดลองใช้งานฟรีอ่าส่วนหมวดหมู่ปกตินะครับ เป็น Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำทั้งสี่นี้นะครับ เป็นอ่าคนที่เล่นแพลตฟอร์มเยอะนั่นเองนะครับเนาะทั้งสี่เลยอ่าส่วนใครนะครับที่สนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับก็ลองเลื่อนลงมาข้างล่างสุดดูนะครับ มันจะมีแพลตฟอร์มตัวอื่นรองรับอยู่นั่นเองนะครับ ก็ลองมาเลือกดูเนาะอ่าส่วนผมนะครับจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เป็นของ Facebook นะครับ ผมก็จะไปตรงหัวข้อ Facebook ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราหาไม่เจอเนาะก็ไป Facebook ตัวนี้นะครับ แล้วดูนะครับ หัวข้ออ่าผมจะเป็นดูเพิ่มยอดไลค์นะครับ เอาเป็น อ่าเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับตัวนี้ อ่ะผมเพิ่มถูกใจโพสต์ตัวนี้นะครับ ก็อ่าเลือกอันนี้ไปแล้วดูลงบริการนะครับ บริการสามารถเลือกได้เลยนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับอาจจะเอาเป็นแนะนำดีที่สุดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้หมดเลยเนาะอ่าก็ผมจะเอาตัวแรกเลยนะครับ แล้วพออ่านหมายเหตุตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจะจะมาเจอหัวข้อลิงก์นั่นเองนะครับ อาจจะเป็นลิงก์โพสต์นั่นเอง กดไปที่วันที่และเวลาของท่าน ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับอ่าปรับปุ๊บ แล้วก็ copy ลิงก์ด้านบน แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ แล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ สองหมื่น อ่าผมก็ปั๊มไปนะครับ สามสิบ นะครับ ปั๊มขั้นต่ำไป พอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปเลยนะ อ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะ เพียงเท่านี้แล้วก็แค่เรายอดไลค์เพิ่มขึ้นเนาะหากก็ไม่นานนะครับ เราก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ฟังก์ชันด้านบนก็ทำให้เราเลือกง่ายมากขึ้นเลยนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดไลค์เดิมจะเป็น แปดสิบแปด คนตัวนี้นะครับให้ทุกคนจำไว้นะอ่าแล้วผมพาใช้งานเว็บไซต์นะครับ กดไปที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วสามารถนะครับ กดดูประวัติการสั่งซื้อได้ เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้า หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ สามารถก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งไปให้แอดมินดู ในหัวข้อติดต่อแอดมินนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเวลาไปด้านล่างนะครับ ก็ให้ทุกคนกดคลิกเลือกไปได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะข้ามเนาะ จะมีหัวข้อปริมาณบอก มีค่าบริการบอกนะครับ ที่เราจ่ายไป แล้วมีหัวข้อลิงก์กับสถานะของระบบบอกเราด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า อั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับ อ่า เราก็จะมีแบบ อ่า เป็นสแกนแนบสลิปนะครับ อ่า ทุกธนาคารเนาะ เราสามารถเอาสลิปนะครับ อ่า มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลย อ่า หรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับ คำแนะนำตรงกลางเนาะ อ่า ในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับ อ่า แล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็น อ่า ตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงิน อ่า หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลย อ่า แล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครนะครับ อยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่า อ่า อยากให้แอดมินเร่งไวๆเลย ก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ อ่า สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง อ่า ก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ทางไลน์เนาะ อ่า แล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ อ่า ลิงก์ของเรานะครับ ก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม อ่า หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละ อ่า ส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อ่า อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ อ่า ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
อ่าแล้วตอนนี้ยอดไลค์ของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น แปดสิบเก้า คนแบบนี้เลย มันก็จะเติมขึ้นให้เรื่อยๆเนาะทุกคน อ่ะก็ลองดูนะครับ refresh ไป อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะครับเนาะ อ่าในลองที่ผมทำการลองมานะครับ ยอดไลค์ก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า คนแล้วนะ หากก็มีแถมกันมานิดนึงเนาะ ถ้าใครสนใจเพิ่มยอดไลค์นะ เพิ่มผู้ติดตามหรือเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ หากก็สามารถมาใช้งานตัวเว็บไซต์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาแปะไว้ให้เลยนะครับทุกคนนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ให้กดลิงก์ด้านล่างมาเลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ